One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้มา ปั่นจักรยานกินลมชมวิวแล้วว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนคนไทยอีกเมืองหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ ปั่นจักรยานไปก็ราวๆยี่สิบกว่ากิโลเมตรได้ค่ะ เดี๋ยวก็ตามชมวิวทิวทัศน์และก็บ้านเพื่อนคนไทยให้ชมไปด้วยกันจ้า
Dalen af. Ga je van Delden af, ga je de verkeerde kant op.
ตอนนี้ก็พาผู้เฒ่านั่งพักกลางทางนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ทางจักรยานนอกเมืองก็ร่มรื่นหน่อยหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ใบไม้ผลิหมดแล้วค่ะ ส่วนข้างทางตรงนี้ก็คือไร่ข้าวโพดนะคะ ที่เขาปลูกเลี้ยงสัตว์ค่ะกำลังเขียวขึ้นมาเลยค่ะ แวะพักเบรกหน่อยหนึ่งนะคะ มากันได้ราวสิบห้ากิโลเมตรได้ค่ะพ่อใหญ่ก็ อย่างว่าล่ะคนเป็นเบาหวานนะคะก็ต้องพักบ้างอะไรบ้างนิดหนึ่งค่ะ เอา ออกกำลังกายกันนิดหนึ่งนานแล้วค่ะไม่ค่อยได้ปั่นจักรยานไกลๆกันนะคะ วันนี้พี่คนไทยเขาอยากให้ไปเยี่ยมบ้านเขาอากาศดีๆยี่สิบองศานิดๆก็เลยปั่นจักรยานกันค่ะ สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
พัก ข้างทางก็พาชมต้นตำแยฝรั่งหน่อยหนึ่งนะคะ เห็นพี่คนไทยหลากหลายเมืองหลายประเทศเขาก็เก็บกันนะคะไปต้มเป็นชาหรือว่าเป็นยาอะไรได้นะคะทุกคนค่ะ งามเชียวค่ะ โดนไม่ได้นะคะจะคันจะร้อนเลยล่ะค่ะ นี่ก็มาถึงบ้านเพื่อนคนไทยแล้วจ้าเดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านด้วยกันนะคะสามีเขากำลังรถมอไซค์ออกมาโอ้ย ฮัลโหลเรเน่
ใช่อย่างก็ยากยากเนาะอันโตโต้ใส่เสื้อผ้าแบบว่า
นี่แหละค่ะบ้านเพื่อนก็ได้พาชมบ้านเพื่อนนิดนึงนะคะ
ปิดอันน่ะปิดพุงไว้
วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะวันอาทิตย์นะคะก็เลย สบายนิดนึงค่ะมีทั้งรถ chopper พร้อมแฟนเพื่อนก็มาขับ chopper เป็นกลุ่มนะคะทุกคนค่ะ ขับ chopper เป็นกลุ่มไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้บางครั้งคุณพี่เขาก็ใส่ชุดหนังนั่งเป็นตุ๊กตาหลังด้านหลังนี้เลยนะคะ
อันอันนี้ตอนไปซื้อบ่มีเด้มันเฮ็ดใส่เอาเด้ เออ มันเฮ็ดใส่
แฟนเพิ่นก็เป็นสร้างเฮ็ดเป็นจุแนวขยันซ่านบ้านซองเพิ่นก็เฮ็ดเมิดนะครับพี่น้องค่ะ ผู้ชายก็ยังว่าแล้วไม่เหมือนโตโต้ผู้ชายนะฮะ
แต่แรกมันยังว่า
อืม
โนบาว่าซั่นว่าไม่ใช่บาร์นะนี่บ้านคนว่าซั่น
<laughs> หนาอยู่หนาอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งสวนผักเพิ่นเด้อพี่น้องป้องไปค่ะ นู่นค่ะหนุ่มๆนู่นค่ะ
Ja, en vaak uh, toch als je
นี่แหละครับพี่น้องได้แนวมาฝากกันอย่างละนิดละหน่อยนะคะมื้อนี้โตโตก็ได้ อหย่างใส่กรอกกับใส่อัวมาฝากกันน้อยหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โดนพ่อกันเทียบตั้งแต่โควิดก็บ่ได้พ้อกันเลยจ้า
เออถ้าว่าโควิดกลับมากินข้าวร่วมกันอยู่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะทุกคนค่ะแฟนพี่เขาเป็นคนชอบสะสมของเก่าอะไรต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพวกนี้ถ้าเปิดไฟก็ติดหมดนะคะคุณพี่เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะแสงเต็มนี่เลยล่ะค่ะ
ร้านอาหารชาชาเนี่ย
เอา <laughs> เอาของชอบแต่ละคนบ่คือกันนะคะ บางคนก็สะสมเมียบางคนก็สะสมผัวนะคะแตกต่างกันไปเนาะค่ะ
สนุกยอดมิวใช่ไหม
Mm, sterk.
ได้เวลาดื่มกาแฟกันค่ะกาแฟคนละแก้วก่อนนะ
Sterk
คะเติม
Ik weet niet wat doet er wel, maar.
พลังก่อนนะจ๊ะ พักเบรกบ้านคุณพี่เขาสักครู่หนึ่งเด้อค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะไปชมสวนผักเพิ่นนะจ๊ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะแฟนพี่เขาเป็นคนชอบสะสมของเก่าอะไรต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพวกนี้ถ้าเปิดไฟก็ติดหมดนะคะคุณพี่เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะแสงเต็มนี่เลยล่ะค่ะ
ร้านอาหารชาชาเนี่ย
เอา <laughs> เอาของชอบแต่ละคนบ่คือกันนะคะ บางคนก็สะสมเมียบางคนก็สะสมผัวนะคะแตกต่างกันไปเนาะค่ะ
สนุกยอดมิวใช่ไหม
Mm, sterk.
ได้เวลาดื่มกาแฟกันค่ะกาแฟคนละแก้วก่อนนะ
Sterk.
คะเติม
Ik weet niet wat doet er wel, maar.
พลังก่อนนะจ๊ะ พักเบรกบ้านคุณพี่เขาสักครู่หนึ่งเด้อค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะไปชมสวนผักเพิ่นนะจ๊ะ
ใช่
Oh, oh, oh. Rustig aan, hoor.
มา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 
Ja, anders gaat hij op alarm.
โอ้ย คุณไม่ใช่
มามามาค่ะไปสวนกันนะคะกำลังจะเตรียมตัวไปสวนกับคุณพี่กับแฟนคุณพี่นิดนึงกับทุกคน
Mooi, mooi wel.
ไปไปไปสวนค่ะไปสวนค่ะทุกคนค่ะไปสวนกันนะคะ มาถึงสวนแล้วค่ะทุกคนค่ะเราก็จอดจักรยานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูสวนคุณพี่หน่อยนึงนะคะว่าเขาปลูกอะไรบ้างนะคะทุกคนค่ะ ปลูกมันสำปะหลังด้วยผักทงผักไทยก็มีด้วยนะคะ สวนคุณพี่เขาปลูกหลายอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ
Dat is alle paprika's.
โอ้ยปลูกอะไรบ้างคะ
Allemaal nog klein, hè? Dat moet allemaal.
พี่เขาก็เก็บผักกาดให้แล้วล่ะค่ะถุงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะโชว์ผักกาดให้ดูนะคะ
Boerenkool,
อุ้ยผักอะไรบ้างคะ
Die moeten allemaal uitpoten, hè? Dat is uh,
Ja. อันนั้นปีนาซี
spinazie, daar, ja, daar moet.
อันนี้ล่ะ
อ่ารุโครารุโครา
Ja, dat is spinazie.
Rucola is eerst en de tweede is boerenkool.
Boerenkool.
En een pak soy.
โอ้ เอา
Pak soy bak broccoli.
จากผักกาดจากผักกวางตุ้งจะว่าผักหยังล่ะพี่น้องคะ
Ja, aardbeien, ja.
Ja, ja, je kijkt van nou rood is hier, hè?
ทางนี้ก็พริกค่ะทุกคนค่ะปาปริก้านะคะ พริกหยวกพริกไงพริกหวานนะคะ แต่ทางนี้พี่เขาบอกว่าพริกเผ็ดก็อยู่โซนทางนี้นะคะ เขาใช้น้ำตรงไหนคะนู่นค่ะเขามีน้ำบาดาลตรงนี้นะคะนั่น มีน้ำบาดาลตรงนั้นค่ะต้องโยกแล้วก็ใส่บัวมารดนะคะ นู่นค่ะน้ำบาดาลอยู่ตรงนั้นค่ะ ทางนู้นก็ วิวแท้งน้ำเลยค่ะ ก็คือสองล็อกข้างหน้านี้คือของพี่คนไทยเขานะคะกับแฟนเขานะคะที่ปลูกนะคะ ตายค่ะทุกคนค่ะคนบ้านในเมืองมาเจอสวนผักก็ตื่นเต้นกันนะคะ อุ้ยผักงามงามค่ะทุกคนค่ะ ผักพี่เขางามมากพ่อใหญ่ก็ได้กินสตรอเบอรี่คนละลูกขอบคุณครับ
Aardbei.
อาร์ตบายเอน นี่ค่ะสตรอเบอรี่เขานี่โอ้ยค่ะ พวกถั่วแปรบถั่วฝักยาวอะไรเขาก็มาปลูกเหมือนกันนะคะ ไหนไหนไหนดูสิ
Aardappelen.
อันนี้คือมันฝรั่ง
Potatoes.
มันฝรั่ง potato นะคะนี่
Potato hier, dit is tomato.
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 Tomato potato นี่คือมะเขือเทศจ้ะ เอาทางนี้คือสตรอเบอรี่ค่ะ ผักคุณพี่ก็เก็บไปแล้วถังหนึ่งนะคะตรงนี้เหลือแต่พวก อะไรนะคะพวกต้นเล็กๆนะคะ อุ้ยหลากหลายผักสนุกเลยค่ะอากาศกำลังดียี่สิบกว่าองศาสนุกปลูกผักแต่ช่วงนี้คนอยู่เมืองนอกนะคะ
เพิ่นซีไปไว้แต่
นี่แหละค่ะการปลูกผักเมืองนอกถ้าใครไม่มีที่ก็เช่าที่นะคะเช่าที่ปลูกเป็นรายปี จะปลูกได้เฉพาะฤดูนี้แหละค่ะฤดูที่กำลังร้อนขึ้นมานี้ เช่าเท่าไหร่นะคุณพี่ปีละเท่าไหร่นะคะ
อ่า
ปีละเท่าไหร่ก่อน
โลก โลกละยี่สิบยูยี่สิบยู
อ๋อ ยี่สิบยูโรนะคะต่อปีนะคะ
โลก
ล็อกนี้เลยค่ะยาวไปนู่นเลยค่ะยี่สิบยูโรถ้าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็เจ็ดแปดร้อยบาทต่อปีนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ปลูกได้ทั้งปีนะคะทุกคนค่ะจะปลูกได้เฉพาะ ช่วงนี้แหละค่ะเริ่มเมษาไปจนถึงเดือนอะไรนะสิงหาได้ไหม
ถ้ามันว่าหนาวไว้ก็ได้อยู่
ได้ถึงสิงหากันยาละค่ะหลังจากนั้นก็โล่งเลยค่ะปลูกอะไรไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยรีบเอาต้นไม้ต้นอะไรต่างๆผักต่างๆมาลงเร็วๆนะคะช่วงนี้ งามชอบแปลงนี้แหละค่ะกำลังงาม นะคะ
อันมีปีหนึ่งปลูกปักแตงจริงโอ้งามงาม
แฟนพี่เขาขยันค่ะทุกคนค่ะถ้าว่างก็เข้าสวนอย่างเดียวนะคะ ไม่เหมือนแฟนโตโต้นะคะซื้ออย่างเดียวค่ะคนละอย่างกันเลยแหละ ต้นอะไรคะทางนี้
ปล่อยมัน
ต้นปรามนะคะต้นไอ้ลูกแพรนั่นแหละค่ะกับต้นแอปเปิลนะคะกำลังเป็นลูกพอดีกำลังจ่อลูกเล็กๆน้อยๆกันนะคะทุกคนค่ะ
จักอะไรเอง เนี่ย อืม
เอาดีดีดีมีที่ปลูกค่ะพอได้เก็บได้กินได้แย่งนะคะ นู่นที่ยาวเหมือนกันนะคะปีละยี่สิบยูโรก็พอเช่าอยู่ค่ะถ้าโตโต้อยู่ใกล้ก็จะมาปลูกด้วยนะคะ อีกหน่อยก็จะพากันกลับแล้วนะคะทุกคนค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะพากันกลับแล้วจ้าชมสวนคุณพี่เขาจะเสร็จแล้วนะคะทุกคน กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนกลับบ้านกลับบ้านด้วยจักรยานของเราคนละคันละคันนี้เลยจ้า กลับบ้าน
ที่เขาก็ไก่เนาะ ยานทางมันก็มาง่ายไหม
จ้า ปั่นปั่นปั่นจักรยานกันค่ะตอนนี้จะพาไปชมที่สวยๆอีกที่หนึ่งนะคะ
จะมาเฮ็ด
มาถึงแล้วจ้า ตอนนี้มาถึงที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของย่านนี้นะคะทุกคนค่ะ เราก็พลาดไม่ได้ค่ะที่จะไปชมปราสาทสวยๆใหญ่ๆตรงนี้นะคะ สมัยก่อนก็เป็นของเจ้าเมืองล่ะค่ะสมัยก่อนเขาไม่ได้เปิดให้คนเข้าชมนะคะ เพราะว่าเป็นที่ส่วนตัวค่ะปราสาทด้านหน้าที่ทุกคนมองเห็นอยู่นี่นะคะ สวนด้านนู้นก็ใหญ่นะคะ สวนด้านนู้นเขาก็เป็นสวนปิดแต่เขาให้คนเสียบัตรเข้าคนละห้ายูโร ราคาเข้าก็ราวๆสองร้อยบาทได้ค่ะ แต่โซนทางปราสาทตอนนี้ก็มีคนอาศัยอยู่นะคะก็พวกลูกหลานเหลนหล่อนสมัยก่อนนู่นแหละค่ะเขาจะมีคลองน้ำล้อมรอบหมดเลยนะคะ รอบไปนู่นหมดเลยค่ะวันนี้อากาศดีๆผู้คนก็มาชมปราสาทเหมือนกันค่ะใกล้ธรรมชาติสวยงามค่ะทุกคนค่ะ
Nou, heel vriendelijk bedankt meneer.
เดี๋ยวก็จะพากันกลับแล้วนะคะทุกคนค่ะ กินลมชมธรรมชาติด้วยกันค่ะกลับแล้วค่ะคนก็มาปั่นจักรยานเยอะเหมือนกันนะคะบรรยากาศดีๆนะคะ สมัยก่อนด้านหน้านู้นก็เป็นฟาร์มนะคะฟาร์มใหญ่นะคะบ้านหลังนู้นเลยค่ะคนเดินก็เดินคนปั่นจักรยานก็ปั่นนะคะเมืองนอกเขาจัดสรรได้ดีมากค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้แฟนของคุณพี่กับพี่เขากำลังปั่นจักรยานไปส่งโตโต้กับทางที่จะกลับบ้านกันนะคะ ก็เลยพอได้ชมกินลมชมเมืองไปด้วยกันตรงนี้ค่ะ มาถึงตรงนี้กลางทางก็พักเบรกหน่อยนึงนะคะ เห็นน้องม้าสามตัวตรงนี้ค่ะ ม้ามีแต่ตัวสวยๆนะคะข้างทางจักรยานนี้นะคะ ที่เป็นเสาด้านข้างตรงนี้ก็คือรางรถไฟนะคะ สะดวกสบายขนาบกันไปกับทางจักรยานสีแดงทั้งไปทั้งกลับค่ะเป็นทางระหว่างเมืองนะคะอีกเมืองหนึ่งไปเมืองของโตโต้เองนะคะ อากาศดีๆวันนี้คนก็ปั่นจักรยานประปรายเหมือนกันค่ะ ม้ามีแต่ตัวสวยๆเลยค่ะ พวกเธอสนุกกินหญ้าเลยอากาศดีๆนะคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่ได้มานะคะ พี่เขาเก็บผักกาดให้ถุงหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ผักกาดหรือผักกวางตุ้งก็ไม่รู้ผักกาดละค่ะมากินกับน้ำพริกแซ่บๆน้ำกันนะคะ จ้าสำหรับคลิปกินลมชมวิวเยี่ยมเพื่อนต่างจังหวัดนะคะ เยี่ยมพี่สาวคน เมืองไม่ไกลกันมากค่ะยี่สิบห้ากิโลเมตรได้สำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ มีความสุขทุกทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะเข้าบ้านก่อนค่ะ